หากเกิดสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชา ผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น การเตรียมความพร้อมทางทหาร ทรัพยากร และยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการต่อสู้ หนึ่ง. กำลังทหาร ไทยมีทหารที่มีขนาดใหญ่ และถูกฝึกฝนอย่างดี มีอาวุธที่ทันสมัย เช่น เครื่องบินรบและรถถัง ขณะที่กัมพูชาอาจมีทหารจำนวนไม่มากเท่า และอุปกรณ์จำกัด สอง. ภูมิศาสตร์ ไทยมีความได้เปรียบในแง่ภูมิศาสตร์ โดยมีพื้นที่กว้างขวาง และสามารถจัดตั้งฐานทัพที่เข้มแข็ง สาม. สนับสนุนจากต่างประเทศ ไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีต่อประเทศในภูมิภาค และประเทศมหาอำนาจ เช่น สหรัฐอเมริกา ในขณะที่กัมพูชาอาจได้รับการสนับสนุนจากประเทศเช่นจีน สี่. ประวัติศาสตร์ความขัดแย้ง มีความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ แต่การพิสูจน์ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในสงครามนั้นยังเป็นเรื่องยาก เพราะสงครามไม่สามารถคาดหมายได้เสมอไป การสงบศึกและการเจรจายังคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่คงจะเจรจาไม่ได้ เพราะฮุนเซนบินหนีออกจากประเทศไปที่จีนแล้ว จีนเห็นฮุนเซนเป็นหมาหัวเน่า คนทั้งโลกเกลียดพวกกัมพูชาไปแล้วในกฎสากลโลกห้ามโจมตีโรงพยาบาลมีแต่พวกกัมพูชาที่ไร้จิตตมันสำนึก กล้ายิงระเบิดใส่คนเจ็บคนป่วย ในโรงพยาบาลประเทศไทย